ชอบช่วยคนอื่นชอบช่วยคนอื่นก็จะเจ็บใจมีเรื่องให้เจ็บใจกลับมาตลอด <laughs> ใช่ไหม อ่า เนี่ยเป็นความเข้าใจผิดเนี่ยคนกลุ่มนี้เนี่ยมาหาผมเยอะแยะมากมายผมเห็นแล้วสงสารสงสาร นะฮะ ไอ้ที่เขาสอนกันไว้หรือได้ยินได้ฟังมาอะไรว่าแบบประมาณว่าทำอะไรแล้วให้คิดถึงคนอื่นเยอะๆแล้วจะมีความสุขเนี่ยอันนี้เรื่องโกหกนะครับไม่จริงนะ ทำอะไรแล้วให้เห็นแก่ตัวอย่างสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ต้องเต็มร้อยหรอกทำอะไรแล้วเห็นแก่ตัวสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจะมีความสุขมากเลย เออ เออนั่นแหละคนที่คิดถึงแต่คนอื่นเนี่ยไม่มีใครมีความสุขเลย มันเรื่องโกหก เรื่องเหลวไหลไม่ไม่จริงหรอก นะฮะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม นะเป็นอย่างนี้ก็รับผลอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นวันหลังเห็นแก่ตัวเยอะๆโอเคไหมครับ เอานะ อยากหายไหมอยากหายเปลี่ยนนิสัย อ่าเอาตัวเองสบายคนเดียวพอคนอื่นช่างมัน แล้วเดี๋ยวหายเลย นะแต่ใจร้อนนี่ต้องมาแก้หน่อยให้ใจเย็นๆเดี๋ยวทำให้ใจเย็นๆนะฮะ <coughs> ทุกวันนี้ยังเป็นห่วงกังวลใครอีกหรือเปล่าครับ มีไหมใครฮะลูกคนไหนกังวลลูกคนไหน หรือกังวลไปหมดเลย
อืม
ลูกคนเล็ก
ทำไมฮะเขายังไปไม่รอดเหรอครับ
แบบเขาก็อยากให้แบบ
แต่งงานเป็นเออ
มีคู่ครองแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
อายุเท่าไหร่แล้วฮะ
สามสิบแปด
สามสิบแปดผู้ชายผู้หญิง ผู้ชายอ๋อผู้ชายอย่าไปห่วงเลยเออถ้าเป็นผู้หญิงแล้วก็น่าห่วง ผู้ชายช่างมัน เป็นกังวลอะไรไม่รู้แบบเป็นผู้ชายยกยกเว้นเสียแต่ว่ามันจะมีแฟนเป็นผู้ชายด้วยกันเงี้ยเอออาจจะกังวลหน่อยโอเคตกลงเขาเขามีแฟนเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ ผู้หญิงป่ะ
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีนะ
รอรอรอ
เลยยังไม่รู้ใช่ไหมว่าตกลงเป็นเกย์หรือเป็นกระเทย อ่า อ่าเลิกกังวลได้แล้วครับสามแปดแล้ว ลูกผู้ชายสามแปด เอางี้ดีกว่า เลิกกังวลแล้วหาย เลิกกังวลแล้วกินอิ่มนอนหลับเดินได้ ร่าเริงเอาแบบไหนครับ เอาแบบไหน เออเอาแบบไหนผมถามก่อน ให้เลิกกังวลถึงคนนั้นอ่ะแล้วเดี๋ยวหายเลยเอาแบบไหน อ่านั่งพิงฮะยกเว้นเสียแต่ว่านั่งพิงแล้วไม่สบายนะไม่ต้องนั่งเกร็งขึ้นมานั่งเกร็งขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเป็นความเคยชินของคนเราสภาวะเกร็งเนี่ยมันจะสะสม แล้วจะเป็นแบบเนี้ย